ท่ามกลางป่าทึบในแอฟริกาตะวันตกปรากฏจักรวรรดิอาซานติ อาณาจักรที่เติบโตกลายเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ในสมัยศตวรรษที่ 18 และ 19 แรกเริ่มเดิมทีดินแดนนี้เป็นเพียงดินแดนด่านหน้าเล็กๆก่อนที่จะเติบใหญ่กลายเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่มีประชากรนับล้านกินพื้นที่มหาศาล อาณาจักรแห่งนี้อยู่ในดินแดนซึ่งคือประเทศกานาในปัจจุบันก่อนจะค่อยๆขยายอำนาจกลืนกินดินแดนรอบๆและกลายเป็นมหาอำนาจแห่งแอฟริกาตะวันตกโดยในช่วงพีคของอาณาจักรอาซานติในสมัยปลายศตวรรษที่ 18 จักรวรรดิแห่งนี้ปกครองคนกว่า 4 ล้านคนและควบคุมดินแดนตามแนวชายฝั่งทะเลตะวันตกของแอฟริกานับร้อยกิโลเมตรหากแต่ความรุ่งเรืองของอาณาจักรแห่งนี้ก็ไม่ได้อยู่ตลอดไป ซึ่งในคลิปนี้ทาง Topsaradee TV จะพาไปรับชม จักรวรรดิอาซานติอดีตอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแอฟริกา แต่ก่อนที่เราจะรับชมกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ไม่ทราบแน่ชัดว่าต้นกำเนิดของอาณาจักรอาซานตินั้นมาจากไหนแต่ที่แน่ๆก็คือชาวอาซานตินั้นเป็นกลุ่มหนึ่งของชนชาติอาคารโดยตามตำนานของชาวอาชานตินั้นว่ากันว่าชาวอาชานติกำเนิดมาจากรูพื้นที่ป่าในสมัยโบราณและอพยพจากแถบชายฝั่งทะเลเข้ามายังพื้นที่ซึ่งคือประเทศกานาในปัจจุบัน นักประวัติศาสตร์บางคนก็เชื่อว่าบรรพบุรุษของชาวอาซานตินั้นมาจากจักรวรรดิกานาโบราณซึ่งก็คือดินแดนที่ปัจจุบันคือประเทศมอริเตเนียและประเทศมาลีแต่บางคนก็คิดว่าชาวอาซานตินั้นมีต้นกำเนิดมาจากอียิปต์แต่ไม่ว่าจะมาจากไหนก็ตามบ้านใหม่ของชาวอาซานตินั้นก็รกร้างห่างไกลความเจริญเป็นป่าลึกซึ่งดูแล้วยากที่จะก่อกำเนิดอารยธรรมใดได้หากแต่ชาวอาซานติก็ค้นพบบางอย่างที่ล้ำค่านั้นก็คือทองคำนั่นเองครับ ตั้งแต่ศตวรรษที่ 11 เป็นต้นมาชาวอาซานติได้สร้างเส้นทางการค้าตลอดแนวแอฟริกาตะวันตก และเมื่อถึงศตวรรษที่ 15 ชาวยุโรปก็เริ่มสนใจจักรวรรดิอาซานติขึ้นมา โดยโปรตุเกสคือชาติแรกที่เริ่มติดต่อกับชาวอาคารตามมาด้วยเนเธอร์แลนด์และอังกฤษ และเมื่อเวลาผ่านไปกลุ่มชาวอาคารกลุ่มต่างๆก็ผลักดันขึ้นมารุ่งเรืองและล่มสลาย และด้วยความที่ที่ดินแดนนี้เป็นดินแดนที่มีทองคำมากเป็นอันดับต้นๆของโลกกลุ่มต่างๆจึงสู้รบเพื่อชิงความเป็นใหญ่ และหนึ่งในอาณาจักรที่สู้รบเพื่อชิงความเป็นใหญ่ก็รวมจักรวรรดิอาซานติด้วย แต่จักรวรรดิอาซานติก็ไม่ใช่กลุ่มแรกที่ขึ้นเป็นใหญ่ ซึ่งกลุ่มแรกที่ขึ้นเป็นใหญ่ก็คือเตงกิรานั่นเองครับ กษัตริย์แห่งเดงกิราได้มีอำนาจเหนือดินแดนต่างๆ และได้จับบุคคลชั้นสูงในอาณาจักรต่างๆ ไว้เป็นตัวประกัน และในบรรดาตัวประกันที่สำคัญที่สุดก็คือ ชายที่ชื่อโอเซตูตุนั่นเองครับ หลังจากถูกจับเป็นตัวประกันเป็นเวลานานปี โอเซตูตุก็สามารถหนีออกมาได้และหนีไปถึงคูมาซี ซึ่งเป็นเมืองหลวงของจักรวรรดิอาซานติ และขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ จากนั้นพระองค์ก็ทรงสร้างกองทัพที่เกรียงไกรและสร้างสัมพันธภาพกับดินแดนเพื่อนบ้าน เมื่อถึงช่วงปลายศตวรรษที่ 17 พระเจ้าโอเซตุตุก็กลายเป็นกษัตริย์ที่น่าเกรงขาม และตั้งแต่คริสตศักราช 1698 ถึง 1701 กองทัพอาซานติก็ได้สู้รบกับศัตรูอย่างไม่หยุดหย่อน หลังพิชิตดินแดนต่างๆ ได้แล้ว พระเจ้าโอเซตุตุก็มีรับสั่งให้จัดหาพระที่นั่งทองคำซึ่งเป็นการแสดงว่าพระองค์ทรงอยู่เหนือทุกผู้คนในดินแดนนั่นเองนะครับ ในเวลานั้นเชื่อกันว่าพระที่นั่งทองคำนั้นเป็นสิ่งที่มาจากสวรรค์ และหลังจากที่พระเจ้าโอเซตุตุขึ้นนั่ง พระที่นั่งทองคำก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของทั้งกษัตริย์อาซานติและเหล่าประชาราษฎร์ ในสมัยต่อมาทายาทของพระเจ้าโอเซตุตุก็ทรงขยายดินแดนขึ้นไปทางเหนือ และตลอดชายฝั่งทะเลใต้ของแอฟริกาตะวันตก ซึ่งบริเวณนั้นเป็นที่ตั้งของสถานีการค้ายุโรป มีการค้าแลกเปลี่ยนอาวุธและสินค้าต่างๆแลกกับทองคำและทาส ซึ่งทาสนั้นเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับสังคมอาซานติมานานแล้ว และทาสกับทองคำก็คือสิ่งที่ช่วยให้จักรวรรดิอาซานติเติบโต แต่เมื่อนักสำรวจชาวอังกฤษเข้ามาในบริเวณนี้ สิ่งที่พวกเขาพบนั้นไม่ใช่ความยิ่งใหญ่ หากแต่คือความป่าเถื่อนนั่นเองครับ โทมัส เอ็ดเวิร์ด บาวดิส นักสำรวจชาวอังกฤษที่เป็นชาวยุโรปกลุ่มแรกๆที่เดินเรือเข้ามาในบริเวณจักรวรรดิอาซานติ ในปีคริสตศักราช 1817 และนอกเหนือจากความยิ่งใหญ่อลังการของเสื้อผ้า และกองทัพอันเกรียงไกรของอาซานติ ก็ยังมีพิธีกรรมบูชายัญมนุษย์ ซึ่งสร้างความหดหู่และสยดสยองแก่บาวดิสเป็นอย่างมาก แต่ถึงอย่างนั้นอังกฤษก็ได้ก่อตั้งอาณานิคมโกลโคสในปีคริสตศักราช 1821 ในบริเวณที่ใกล้กับดินแดนอาซานติทำให้เกิดการค้าระหว่างจักรวรรดิอาซานติและอังกฤษ แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างสองชาติอย่างง่ายๆเช่นเดียวกันครับ ถึงแม้ว่าในช่วงแรกการค้าจะรุ่งเรือง แต่ก็ค่อยๆถดถอยในเวลาต่อมา และอังกฤษกับอาซานติก็เริ่มมีความขัดแย้งในเรื่องพิธีกรรมของชาวอาซานติ รวมทั้งเรื่องการค้าทาส และเมื่ออังกฤษตั้งใจแน่วแน่ว่าจะยึดครองจักรวรรดิอาซานติ ก็เป็นที่แน่ชัดว่าความรุนแรงย่อมเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ความรุนแรงเริ่มขึ้นเมื่อทหารอาซานติสังหารทหารแอฟริกาที่อยู่ใต้อำนาจของอังกฤษในปีคริสตศักราช 1823 ซึ่งถึงแม้ว่าการสังหารนี้จะไม่เกี่ยวข้องกับราชสำนักอาซานติ เป็นเพียงความบาดหมางส่วนตัวของทหารเอง แต่แม่ทัพอังกฤษอย่างเซอร์ซาแมคคาธีก็ตัดสินใจที่จะทำสงครามกับอาซานติ หากแต่กองทัพอังกฤษจำนวน 500 นาย ก็ต้องถูกล้อมด้วยทหารอาซานติกว่า 10,000 นายทำให้ทหารอังกฤษถูกฆ่าเป็นจำนวนมาก ซึ่งที่หนีออกมาได้มีเพียงแค่ 20 นายเท่านั้น สำหรับแมคคาธีเขาตัดสินใจที่จะยิงตัวตาย เพื่อที่จะได้ไม่ต้องถูกจับเป็นตัวประกัน ก่อนที่กะโหลกศีรษะของแมคคาธีจะถูกนำมาประดับด้วยทองคำและใช้เป็นถ้วยสำหรับกษัตริย์อาซานตินั่นเองครับ ถึงแม้ว่าศึกแรกอังกฤษจะแพ้ หากแต่สงครามต่อๆมาก็ทำให้จักรวรรดิอาซานติเสื่อมลงเรื่อยๆ และแล้วในปีคริสตศักราช 1874 กองทัพอังกฤษสามารถบุกไปถึงคูมาซี และทำการเผาคูมาซีจนราบ หลังจากพิชิตจักรวรรดิอาซานติและเนรเทศกษัตริย์ออกไปแล้ว ข้าหลวงอังกฤษแห่งอาณานิคมโกลด์โคสต์นั้นก็คือเซอร์เฟรดริก มิเชล ฮอดสัน ก็ได้เดินทางมาถึงคูมาซีในปีคริสตศักราช 1900 เพื่อเรียกร้องให้ชาวอาซานติยอมรับอำนาจอังกฤษ และก็ได้ทำการหยามเหล่าขุนนางอาซานตินั่นเองครับ ซึ่งเมื่อเหล่าขุนนางอาซานติมารวมกันต่อหน้าฮอดสัน ฮอดสันก็ได้ประกาศก้องกลางที่ประชุมว่า พระที่นั่งทองคำอยู่ที่ไหน ทำไมตอนนี้ฉันยังไม่ได้นั่งบนพระที่นั่งทองคำ ฉันคือตัวแทนของอำนาจสูงสุด เหตุใดจึงให้ฉันนั่งบนเก้าอี้ตัวนี้ ซึ่งคำดูถูกของฮอดสันสร้างความโมโหให้แก่ชาวอาซานติเป็นอันมาก และชาวอาซานติก็ตัดสินใจที่จะเข้าโจมตีฮอดสันและทหารอังกฤษ ก่อนที่ไม่กี่เดือนต่อมากองทัพอังกฤษจะสามารถปราบปรามกลุ่มกบฏได้ทั้งหมด และจักรวรรดิอาซานติก็กลายเป็นอาณานิคมของอังกฤษอย่างเป็นทางการในปีคริสตศักราช 1902 แต่อำนาจของอังกฤษก็ใช่ว่าจะอยู่ตลอดกาล ในปีคริสตศักราช 1957 อาณานิคมนี้ก็เป็นดินแดนใต้อำนาจของเครือจักรภพ ก่อนที่อีกไม่กี่ปีต่อมา ดินแดนนี้จะได้รับอิสรภาพ และกลายเป็นประเทศกานาในปีคริสตศักราช 1960 นั่นเองครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของความรุ่งเรือง ล่มสลาย และอิสรภาพของจักรวรรดิอาซานติ อดีตอาณาจักรที่เคยรุ่งเรืองแห่งประวัติศาสตร์แอฟริกา ถ้าข้อมูลตรงไหนมีข้อผิดพลาด หรือตกหล่นไป ทางเราก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา และเพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ